ไม่รู้จักตัวเองจะทำยังไงดี สวัสดีครับ ผมกิตติ ไตรรัตน์ National Director ของหลักสูตร The Passion Test ประจำประเทศไทย และผู้ก่อตั้ง Amazing Life Academy ครับผม วันนี้ผมยินดีอย่างยิ่งครับ ที่จะแบ่งปัน ถ้าเกิดคุณมีคำถามครับผมที่ผมได้พูดเอาไว้ตั้งแต่ต้นวิดีโอนะครับว่าไม่รู้จักตัวเองทำยังไงดี วันนี้ตั้งใจให้ดีครับ เพราะสิ่งที่ผมจะแบ่งปันจะทำให้คุณครับผมรู้จักและรักตัวเองได้ง่ายมากยิ่งขึ้น <coughs> นะครับ ต้องบอกเลยครับว่าปัจจุบันนี้เป็นยุคที่ไม่มียุคไหนเลยที่ข้อมูลข่าวสารจะเข้าถึงได้ง่ายขนาดนี้แล้วครับ ทุกวันนี้ข้อมูลความสำเร็จทั้งวิธีคิดและวิธีการ แม่งมีอยู่รอบตัวคุณเต็มไปหมดเลย คุณแค่คลิกไม่กี่คลิก คุณก็สามารถเข้าถึงข้อมูลเหล่านั้นได้แล้ว จากที่บ้านของคุณเลยด้วยซ้ำครับ ดังนั้นเนี่ยมันไม่มีเหตุผลเลยที่คุณจะไม่ประสบความสำเร็จ แต่วันนี้ครับสิ่งที่เป็นปัญหามากๆเลยของคนที่จะประสบความสำเร็จก็คือว่าพวกเขาไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยเป็นใคร ไม่รู้ว่าตัวเองถนัดอะไร ไม่รู้ว่าตัวเองชอบอะไร เป็นแบบนั้นใช่ไหมครับ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่แบบเฮ้ยมีความคิดว่าฉันมีปัญหาเรื่องนี้มากๆเลยที่ฉันไม่รู้จักตัวเอง ฉันไม่เข้าใจตัวเอง ถ้าคุณมีปัญหาแบบนี้อยู่ครับผมตั้งใจฟังวิดีโอนี้ให้จบนะครับ เพราะคุณจะได้เงื่อนงำนะครับ และวิธีการที่คุณเอากลับไปใช้และรู้จักตัวเองมากยิ่งขึ้นทันทีตั้งแต่วันนี้เลยนะครับ เอาละครับ ก่อนอื่นที่จะมาคุยกันครับผมถึงวิธีการนะครับ ผมขอแบ่งปันแบบนี้ก่อน ถ้าคุณครับเชื่อว่าการไม่รู้จักตัวเองเนี่ยเป็นปัญหา ถ้าคุณเชื่อว่าการไม่รู้จักตัวเองครับเป็นปัญหา ผมอยากจะบอกว่าแม่ง ผิดครับ ผิดครับ การไม่รู้จักตัวเองไม่ใช่ปัญหาครับ แต่การไม่รู้จักตัวเอง คือผลลัพธ์ ย้ำอีกครั้งนะครับ คือผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นครับ จากการที่คุณไม่รัก และไม่ศรัทธาในตัวเองมันนานมากเกินไปแล้ว พอคุณไม่รักและคุณไม่ศรัทธาในตัวเองครับผม คุณก็เอาตัวเองเนี่ยไปเปรียบเทียบกับคนอื่น เฮ้ยคนนั้นเจ๋งอย่างนั้น คนนั้นเจ๋งอย่างนี้ คนนั้นดีนะ คนนั้นเก่งอย่างนู้น คนนั้นเก่งอย่างนี้ คนนั้นทำได้ขนาดนู้น คนนั้นทำได้ขนาดนี้ ท้ายที่สุดครับ ตัวเองไม่ได้อยู่กับตัวเองไง แม่งก็เลยไม่รู้จักตัวเองสักทีหนึ่ง คุณมาลองคิดง่ายๆแบบนี้ครับผม ถ้าวันนี้เนี่ยคุณอยู่กับใครสักคนหนึ่งเป็นเวลา 5 ปีนะ เอาแค่ 5 ปีพอครับ แล้วคุณอยู่กับเขาคนนี้เนี่ย แล้วเขาเนี่ยครับไปทำอะไรเขาบอกคุณทุกอย่างเลย เขาคิดอะไรเขาบอกคุณทุกอย่างเลย วันนี้เขาจะกินอะไรเขาบอกคุณ ทุกอย่างเลย เขาจะลงทุนอะไรเขาบอกคุณ ตั้งแต่เขาตื่นนอน ยันเขายันหลับอีกรอบนึงครับ แม้แต่ฝันอะไรพวกเขายังบอกคุณเลย คุณคิดว่าคุณจะรู้จักคนคนนี้ดีไหมครับ แน่นอนแม่งตั้ง5 ปีไม่รู้จักมันก็บ้าแล้วถูกไหมเขาบอกทุกอย่างขนาดนี้ครับ แล้วทีนี้ครับกลับมาย้อนดูตัวเองสิคุณอยู่กับตัวเองมานานเท่าไหร่แล้วคุณใช้ชีวิตอยู่กับตัวเองมานานเท่าไหร่แล้วแล้วคุณรู้ทุก step ของชีวิตของคุณอะแล้วคุณจะบอกว่าคุณไม่รู้จักตัวเองครับแม่งเป็นไปได้เหรอ เป็นไปได้เหรอครับ เป็นไปไม่ได้เลยครับมีเพียงเหตุผลเดียวเท่านั้นที่คุณไม่รู้จักตัวเองนั่นก็คือคุณไม่เคยฟัง เสียงไม่เคยฟังสัญญาณต่างๆของตัวเองเลยเพราะคุณเอาแต่มองไปที่คนอื่นจับจ้องไปที่คนอื่นมองเอาตัวเองเปรียบเทียบกับคนอื่นตลอดเวลาแต่ไม่ได้กลับมาสนใจตัวเอง ดังนั้นครับผมสาเหตุที่สำคัญเลยที่ทำให้คุณพูดกับตัวเองเสมอว่าเฮ้ยฉันไม่รู้จักตัวเองฉันไม่รู้จักตัวเองนั่นก็คือ คุณแม่งไม่รักตัวเอง คุณแม่งไม่รักตัวเอง และคุณเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นถ้าวันนี้ครับคุณอยากจะรู้จักตัวเอง อยากจะรู้จักตัวเองมากๆอยากจะกลับมามีพลังมี energy อยากจะสนุกสนานตื่นเต้นในการใช้ชีวิตแบบของตัวเองครับผมเริ่มต้นจากการกลับมารักตัวเองก่อน เริ่มต้นจากการกลับมารักตัวเองก่อนครับและอะไรล่ะที่จะทำให้คุณกลับมารักตัวเองได้ ผมแบ่งปันแบบนี้ครับก่อนที่คุณจะเริ่มต้นกลับมารักตัวเองเนี่ย ขั้นแรกครับผมคุณต้องดึงพลังของตัวเองกลับมาก่อน ดึงเอาไอ้ใจของเราครับความรู้สึกเอาพลังของเราเนี่ยที่มันไปฝากไว้กับคนอื่นมากมายฝากไว้กับสังคมฝากไว้กับคนเก่งๆคนนู้นฝากไว้กับเพื่อนคนนั้นฝากไว้กับคนนั้นคนนี้ครับดึงพลังเหล่านั้นกลับมาที่ตัวเองก่อน ดึงพลังเหล่านั้นกลับมาที่ก่อนและวิธีการที่คุณจะดึงพลังเหล่านั้นกลับมาที่ตัวเองครับผมให้2เทคนิคง่ายๆเลยที่คุณจะดึงพลังกับตัวเองกลับมา อย่างแรกครับผมการที่คุณจะดึงพลังตัวเองกลับมาคุณต้องตระหนักและกลับมารักและศรัทธาในตัวเองครับอย่างแรกให้คุณครับผมเอากระดาษกับปากกาขึ้นมาเลยนะครับ แล้วให้คุณเขียนหัวข้อไว้ครับตรงหัวกระดาษเลยนะเขียนตัวใหญ่เลยครับ สิ่งที่ฉันเคยประสบความสำเร็จมาแล้ว มีอะไรบ้างนะครับเขียนลงไปเลยครับ50ข้อ สิ่งที่คุณเคยประสบความสำเร็จมาแล้วในชีวิตมีอะไรบ้างเขียนไปเลย50ข้อนะครับความสำเร็จนั้นไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างนะครับเป็นความสำเร็จอะไรก็ได้คิดจากเบสแบบนี้ครับตอนที่คุณเกิดมาเนี่ยคุณทำอะไรบ้าง ทำไม่ได้เลยถูกไหมดังนั้นครับอะไรก็ตามที่คุณทำได้ครับผมเปรียบเทียบกับเมื่อตอนคุณเกิดมานั่นถือเป็นความสำเร็จทุกอย่างเลยครับคุณยืนได้คุณเดินได้คุณกินข้าวได้คุณหายใจได้คุณสามารถที่จะแบบไปโรงเรียนเองได้คุณสามารถที่จะแบบแต่งใส่เสื้อผ้าเองได้ทุกอย่างเลยครับผมที่เป็นความสำเร็จ เปรียบเทียบย้อนกลับไปตั้งตอนคุณเป็นเด็กที่แบบมันทำอะไรไม่ได้เลยนะครับทุกสิ่งคือความสำเร็จทั้งสิ้นไม่สำคัญว่าเล็กหรือใหญ่เขียนลงไปครับ50รายการกลับมาดึงครับดึงพลังตัวเองกลับมานะครับนั่นคือข้อที่1นะครับและข้อที่2ครับผมในการที่คุณจะดึงพลังตัวเองกลับมาก่อนที่จะจากตัวเองนะครับนั่นก็คือให้เขียนครับแล้วดูว่าเฮ้ยในตัวเราเนี่ย มันมีเรื่องดีๆอะไรบ้างมันมีความเจ๋งอะไรบ้างมัน เขาเรียกว่ามันมีเสน่ห์อะไรตรงไหนบ้างยังไงบ้างนะครับ เขียนไปเลยครับเฮ้ยฉันยิ้มเก่งฉันสนุกฉันเป็นคนตื่นเต้นฉันเป็นคนพูดเพราะนะครับอะไรก็แล้วแต่ครับผมเขียนลงไปแน่นอนครับ50รายการเช่นกัน50รายการเช่นกัน โอเค ถ้าเกิดคุณฟังแล้วคุณรู้สึกว่าเอ้ยแม่ง ง่ายอ่ะดู simple เกินไปมีอะไรที่มันยากกว่านี้ไหม advance กว่านี้ไหมนะครับผมบอกเลยครับผมว่าคุณหาอะไรที่มัน advance มากกว่านี้ คุณแม่งเสียเวลาเปล่า เสียเวลาเปล่าครับ ท้ายที่สุดแล้วคุณต้องดึงตัวเองกลับมาก่อน ดึงพลังตัวเองกลับมาก่อน ไม่งั้นคุณพยายามไปหาตัวเองโดยที่แม่งคุณเปรียบเทียบกับคนอื่นตลอดเวลาครับ ไม่มีทางเลยที่คุณจะเจอตัวเอง ดังนั้นครับผมไอ้เวิร์กช็อปที่ผมให้คุณเนี่ยมันเป็นพื้นฐาน มันเป็นพื้นฐานครับก่อนที่คุณจะทำความรู้จักตัวเองนะครับ อย่าลืมนะครับ ไปทำครับผมไปเขียนเลยนะ2ข้อนะครับ สิ่งที่คุณเคยทำสำเร็จแล้วคืออะไร นะ แล้วสิ่งที่มันเป็นเรื่องดีๆ เรื่องเจ๋งๆ เรื่องที่คุณมีเสน่ห์ในตัวคุณคืออะไรนะครับ หลังจากที่คุณทำอันนี้เสร็จแล้วครับ ก็มาถึงขั้นตอนของการที่คุณจะรู้จักตัวเองมากยิ่งขึ้น จะรู้จักและเข้าใจตัวเองมากยิ่งขึ้น ในการที่คุณจะรู้จักและเข้าใจตัวเองมากขึ้นครับ ผมแบ่งนะครับการเข้าใจตัวเองเนี่ยเป็น2เลเวลด้วยกัน2เลเวลด้วยกันนะครับ ซึ่ง2เลเวลเนี้ยคุณจะรู้จักตัวเองมากขนาดไหนขึ้นอยู่กับความต้องการของคุณเอง ว่าคุณอยากจะใช้ชีวิตแบบไหน ถ้าคุณอยากจะใช้ชีวิตแบบธรรมดาทั่วไปแบบคนทั่วไปที่เขาทำกันนะครับ คุณอาจจะรู้จักตัวเองในเลเวลที่ 1 ก็พอ แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเฮ้ยฉันมีภารกิจที่ยิ่งใหญ่ ฉันรู้ว่าฉันเป็นเสาหลักให้ครอบครัว ฉันจะต้องทำสิ่งต่างๆ ฉันต้องทำสิ่งดีๆ ให้กับโลกใบนี้ให้ได้นะครับ คุณต้องเข้าใจตัวเองในระดับเลเวลที่2ครับที่มันลึกลงมาอีก ลึกลงมาอีกนะครับ ซึ่งไอการที่คุณจะเข้าใจตัวเองเนี่ย2เลเวลนะครับมาเข้าใจครับว่าเลเวลมันทั้ง2เลเวลมันมีอะไรบ้างนะครับเลเวลที่1ครับผมคือการเข้าใจตัวเองในขั้นที่ว่าเราเนี่ยชอบอะไร หรือเรารักอะไร นะครับ อันนี้คุณอาจจะเห็นตามเวิร์กช็อปหรืออะไรต่างๆมากมายเนาะที่คุณเขาบอกว่าเอ้ยอ่ะ list มามีอะไรบ้างที่คุณชอบทำอะไรที่คุณเพลิดเพลินอะไรนะครับ อะไรที่คุณรู้สึกสนุกที่ได้ทำมันอะไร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 นะครับ กิจกรรมอะไรเหตุการณ์อะไรนะครับ ที่คุณชอบทำมัน นั่นคือขั้นแรกครับของการที่คุณจะเข้าใจตัวเอง นะขั้นแรกของการที่คุณจะเข้าใจตัวเองเฮ้ยนี่คือสิ่งที่ฉันชอบเฮ้ยนี่คือสิ่งที่ฉันถนัดเฮ้ยนี่คือสิ่งที่ฉันทำได้ดี คุณเข้าใจมาแล้ว นั่นคือขั้นที่1นะครับถ้าคุณเข้าใจตัวเองในขั้นนี้แล้วเนี่ยคุณก็สามารถที่จะเอาไปต่อยอดครับสร้างผลลัพธ์สร้างอะไรต่างๆในชีวิตได้ง่ายขึ้นมากขึ้นกว่าเดิมแล้วครับจากการโฟกัสทำมันและขยายมันให้เข้มแข็งมากยิ่งขึ้น แต่วันนี้อย่างที่บอกครับถ้าเกิดว่าคุณเนี่ย เฮ้ยเป็นคนที่มีความทะเยอทะยานมากกว่านั้น คุณมีเขาเรียกว่ามีแรงบันดาลใจที่ทำอะไรที่มันยิ่งใหญ่กว่านั้นครับแค่ให้ตัวเองดี หรือแค่ให้ตัวเองสำเร็จ แต่คุณ มี passion ครับหรือมีความตั้งใจที่จะแบบเฮ้ยดูแลครอบครัวด้วย คุณจะเป็นคนที่เปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ด้วย คุณต้องเข้าใจตัวเองในขั้นที่มันลึกลงมาอีกครับ ในขั้นที่มันลึกลงมาอีกนั่นก็คือขั้นของการที่คุณต้องเข้าใจว่า ไอ้สิ่งที่คุณชอบต่างๆนี่ครับคุณชอบมันเพราะอะไรทำไมคุณถึงชอบมัน ทำไมคุณถึงชอบมัน ต้องย้อนกลับเข้ามาครับกลับเข้ามาในตัวเรา กลับเข้ามาถามตัวเราเองเฮ้ยอะไรล่ะที่ทำให้เราชอบทำสิ่งนั้นชอบทำสิ่งนี้หรืออยากไปเจอคนแบบนั้นแบบนี้ นะครับไอ้สิ่งที่เราชอบทำข้างนอกเนี่ยมันเป็น เลเวลภายนอกถูกไหมครับมันเป็นสิ่งที่เราทำภายนอกเห็นภายนอกเห็นจากประสาทสัมผัสแรงต่างแต่การถามทำไมนะครับมันเป็นการดึงกลับมาถามข้างในเฮ้ยอะไรที่มันเป็นแรงขับที่อยู่ข้างในอะอะไรที่มันเป็นแรงขับที่มันทำให้เราแบบอยากจะออกมาทำสิ่งนี้กระตือรือร้นที่จะทำสิ่งนี้ นะครับและถ้าเกิดคุณเนี่ยสามารถดึงตัวเองกลับมาถึงข้างในได้แล้ว นี่ครับมันจะทำให้คุณมีพลังมหาศาลที่จะประสบความสำเร็จในอะไรก็ได้และที่สำคัญการที่คุณกลับเข้ามาถึงรู้จักตัวเองในขั้นที่2ครับมันจะทำให้ชีวิตคุณแม่งไร้ขีดจำกัด ไร้ขีดจำกัดเพราะอะไรเพราะตอนที่คุณเข้าใจตัวเองในระดับแรกครับคุณจะยังติดกรอบอยู่ว่าเฮ้ยฉันต้องทำสิ่งนั้นฉันต้องทำสิ่งนี้ฉันชอบอันนั้นฉันชอบอันนี้ แต่ถ้าคุณเข้าใจในระดับที่มันลึกลงมาถึงเลเวลที่2ครับผมชีวิตคุณแม่งจะไม่มีขีดจำกัดเลยเพราะ ไม่ว่าอะไรก็ตามที่มันสามารถตอบโจทย์นี้ได้คุณจะทำมันครับผมยกตัวอย่างให้เห็นภาพง่ายๆเลยเหมือนกับแม่คนหนึ่งครับคนเป็นแม่ครับผมที่อยากให้ลูกได้ดีอยากให้ลูกแบบประสบความสำเร็จอยากให้ลูกเป็นคนดีคนหนึ่งครับ เขาไม่มีข้อแม้ในการทำอะไรเลยถูกต้องไหมครับไม่มานั่งถามเอ้ยนั้นชอบไหมอันนี้ไม่ชอบไม่ทำได้เปล่าอันนั้นไม่ทำได้ไหมอันนี้วางไว้ก่อนได้หรือเปล่านะครับเขาจะไม่เอาไอ้สิ่งเหล่านี้มาเป็นข้ออ้างเลยเพราะเขารู้ว่าสิ่งที่มันขับเคลื่อนตัวเองครับ ตัวตนของเขาที่มันสิ่งที่มันขับเคลื่อนเขาอยู่เนี่ยมันยิ่งใหญ่ มากกว่าไอ้สิ่งที่มันอยู่ข้างนอก ดังนั้นครับผมวันนี้ถามตัวเองดูครับคุณอยากจะรู้จักตัวเองแค่ไหนคุณอยากจะรู้จักตัวเองแค่โอเคฉันชอบอะไรฉันทำอะไรได้ดีฉันเก่งอะไรบ้าง ก็โอเคครับแล้วแต่คุณ แต่อย่าลืมถ้าเกิดคุณมี mission ที่มันยิ่งใหญ่กว่านั้นแล้วคุณอยากจะเป็นคนที่มันแบบเฮ้ยมันสุดยอดมากกว่านั้น รู้จักตัวเองในขั้นที่มันลึกลงมาครับในเลเวลที่มันลึกลงมาในเลเวลที่ว่าคุณ ทำสิ่งต่างๆไปทำไม ถามอารมณ์ถามใจตัวเองฟังเสียงหัวใจตัวเองและสัมผัสมันครับกลับมาสัมผัสและฟังมันมากขึ้นเรื่อยๆนะครับผมเอาละครับผมหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับผมว่าวันนี้ครับผมสิ่งที่ผมแบ่งปันเนี่ยจะทำให้คุณนะครับผมรู้จักและกลับมาเข้าใจตัวเองได้มากยิ่งขึ้นนะครับผม recap อีกครั้งหนึ่งครับผมสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับง่ายๆนะครับอย่างแรกเลยเนี่ย คุณต้องเข้าใจว่าไอ้การไม่รู้จักตัวเองครับมันเป็นแค่ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจากการที่คุณไม่รักตัวเองนะ พอคุณรู้แล้วว่าคุณไม่รักตัวเองครับผมให้เวิร์กช็อปคุณ2อันนะกลับไปทำนะครับผมไป list รายการเลยเฮ้ยฉันเคยสำเร็จอะไรบ้างนะครับแล้วก็เฮ้ยมีอะไรบ้างที่เป็นเรื่องเจ๋งๆนะครับที่ฉันเคยทำได้นะครับเพื่อดึงพลังตัวเองกลับมาก่อนพอดึงพลังตัวเองกลับมาแล้วครับนั่งถามตัวเองเลยเฮ้ยแล้วฉันชอบอะไรบ้าง มีอะไรที่ฉันชอบบ้างอะไรที่ฉันทำได้ดีบ้างอะไรที่ฉันแบบเฮ้ยรู้สึกเพลิดเพลินที่จะได้ทำมันบ้างนะครับและ ให้เวลาอีกสักนิดนึงครับ ค้นให้ลึกลงไป แล้วทำไมเราถึงทำมันล่ะ อะไรเป็นแรงขับเคลื่อนที่ทำให้เราลุกขึ้นมาทำสิ่งนี้ล่ะ และคุณจะได้รู้จักครับผมว่าจริง ๆ แล้วตัวคุณเองเป็นใคร เจ๋งยังไง และมีศักยภาพที่ยิ่งใหญ่มากขนาดไหนนะครับ และจนกว่าจะพบกันใน training ถัดไปนะครับผมออกไปใช้ชีวิตครับผมขอท้าทายคุณนะครับ ออกไปใช้ชีวิตครับให้เต็มที่ ใช้ชีวิตให้สนุกครับทำในสิ่งที่มันเติมเต็ม และสร้างรอยเท้าของตัวคุณเองขึ้นมา แล้วพบกันใน training ถัดไปนะครับ กับผมกิตติ ไตรรัตน์สวัสดีครับ